งานรถแห่สายบุญนะครับเอาเติมครับเรียนเชิญด่วนนะครับ เอาวิ่ง <laughs> กิ้งขลุมมาโหลดคนจอยๆนะ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมมางาน รถแห่นะครับ ที่อำเภอวานรจังหวัดสกลนครครับผม อันนี้เป็นรถแห่
อาจารย์เติมศักดิ์นะครับ
สุรพงษ์ซาวนะครับ
เป็นอาจารย์อยู่โรงเรียนราชมงคลเทคโนโลยี
ตู้ที่ใส่ก็เป็น เทอร์โบครับเทอร์โบแฟดของน็อตซาวนะครับนี่ครับ
ราชมงคล ภาคอีสานบอกเรื่องภาคใต้
น่าจะเป็น12ใบครับข้างหน้าครับ เอามาเบิ่งขุมพลังข้างในครับ
ช่างเทคนิคฝ่าย
ที่ใส่กับทาบ NPA นะครับเด้อ
อิเล็กทรอนิกส์ของกลุ่มชีวิตหนึ่งนะครับ
เนี่ย รถยังบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับเพราะว่า
สวัสดีครับสกุลทางอากาศนะครับสกุลไทยนะ
อยู่ในช่วงเข้าพรรษาอยู่เขาเจ้ากำลังปรับปรุงกันครับก็เลย มา demo กันแบบ การกุศลครับ หาเงินสร้างโดม โรงเรียนครับซอยชุมชนครับ อันนี้ก็อีกคันหนึ่งครับยังบ่ทันได้ เห็นป้ายครับ ชื่อว่าไงน้อเนาะ
ไลค์นะครับกดไลค์กดไลค์
อันนี้ตู้ที่ใส่ก็เทอร์โบครับผมเทอร์โบแฟดคือกันครับ
กดไลค์ กดไลค์ยกนิ้วโป้นะ
เป็นเทอร์โบแฟด
นิ้วโป้
ขุมพลังที่ใส่ครับ
โอเคขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยครับ รถแห่สายบุญต่อไปจะเป็นการจับรางวัลบนเวทีนะฮะร่วมกับคณะครูเพื่อจะให้
หลายครับหลายแห้งครับรถ ในงานมื้อนี้ครับ มีทั้ง6ล้อทั้ง
ของขวัญนะฮะ
รถปิกอัพนะครับเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งรถ 6 ล้อก่อน
ท่านที่ลงทะเบียนวันนี้นะครับ
แต่จั่งค่อยไปเบิ่ง ปิกอัพนะครับปิกอัพจะอยู่อีกคนละ ฝั่งกันครับผมหันหน้าใส่กันครับ
หลวงพ่อสะดวกตั้งใจที่ไหน
นี่ครับด้านหลังของรถแห่ครับ เปิดประทุนให้โชว์แดนเซอร์กันเลย
รองหัวหน้าแบบ
รถแห่ โทนี่ออดิโอครับผม
เรียนเชิญพอ
อันนี้ก็ท้ายของรถแห่สุรพงษ์ซาวครับ เราไปเบิ่งคันต่อไปครับ คันนี้จะเป็นของ
และบรรยากาศดีมากนะครับ
รถแห่ทองคำลำซิ่งครับผม
ฟังท่าน
อันนี้ก็อยู่ในช่วงปรับปรุงกันครับสีสันยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับ
ต่อมือให้ ดูน้อง ท่านมองอยู่ ท่านมองอยู่
ตู้ลำโพงก็เพิ่งสิเอาขึ้นครับ อันนี้เป็น ขุมกำลังเพิ่นครับ ใส่ครับ วอเทคนะครับวอเทคเป็นชุด
เอาขอเสียงปรบมือตัวช่วยนะครับพ่อออกเรียนให้นะครับครับ
ตู้ลำโพงกับ
ฟัง
น็อตซาวครับ
กติกาที่น้อยนะครับเนาะ
คันนี้เป็นกองสดนะครับกองสดกระเดื่องสดสดทุกชิ้นครับผมเพราะว่าเพิ่งเฮ็ดมามื้อ
ครับ
เช้านี่ครับสดๆนี่ครับ
เชิญก่อนมีประกาศนะครับ
ยังบ่ทันได้ set up ระบบอย่าง เป็นทางการนะครับนี่ครับตู้ก็เพิ่งว่างๆแล้วก็มาครับยังบ่ทันได้ล็อกยังบ่ทันได้มัดเลยครับ
ครับก่อนอื่นก็เรียนทางท่าน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านบางบงนะครับ
เพิ่งใส่ดอกแล้วครับ
แล้วก็
นี่รถแห่ทองคำลำซิ่งนะครับ
ทีมงานรวมพลรถแห่นะครับ ที่เดินทางมาจากหลายอำเภอหลายจังหวัดในวันนี้
อยู่ที่อำเภอพังโคนครับสกลนครครับคันนี้ครับ
และแขกผู้มีเกียรติ
ก็
ทั้ง ไกลทั้งใกล้
สนใจมีงานก็ติดต่อกันได้ครับ
รวมทั้งบ้านบางบง ทั้งสองทั้งสามหมู่บ้านและบ้านข้างเคียงนะครับในเขตพื้นที่
อันนี้รถแห่จากทางอำเภออากาศอำนวยครับผมรถแห่สกุลไพนะครับ
จังหวัดสกลนครที่รักและเคารพครับ
อันนี้ สวยงามครับคันนี้ครับ
วันนี้นะครับทีมงานนะครับของโรงเรียนบ้านบางบงรวมทั้งผู้อำนวยการคณะกรรมการสถานศึกษา
มาจากอู่โมเดิร์นบัสเลยครับ ต่อมาจากอู่โมเดิร์นบัส
ที่ขาดไม่ได้ก็คือคนที่อยู่ทางขวามือนี้นะครับก็คือเป็น สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลวานรนิวาสนะครับที่เล่นสั่งชาววังครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
งานนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะท่านนะครับเพราะเครื่องเสียงดำเนินการมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ ที่ติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นที่ปรึกษาของโรงเรียนบ้านบางบงนะครับ วันนี้จึงมีงานนี้ขึ้นนะครับฉะนั้นในส่วนของ โรงเรียนนะครับ โรงเรียนก็ได้ประสานงานกับหลายๆฝ่ายนะครับ รวมทั้งอปปล
อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งครับ
นะครับ อสมนะครับลูกศิษย์ลูกหาทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันที่มาร่วมในกิจกรรมวันนี้
ยังบ่ทันได้เฮ็ด สมบูรณ์นะครับนี่ครับเพิ่งเฮ็ด แล้วคือกันครับบ่ทันได้ไปรู้ว่ารถชื่อว่าจั่งใดเด้อครับ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ
เป็นตู้เทอร์โบคือกันครับ
วัตถุประสงค์ก็คือสมทบทุนก่อสร้างโดมอเนกประสงค์ของโรงเรียนบ้านบางบงที่ท่านที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ตรงลานรถที่จอด
ด้านหน้าก็เป็นตู้เทอร์โบแล้วก็เสียงกลาง
7-8 คันที่เรามองอยู่ตรงนี้นะครับฉะนั้นยังขาดทุนทรัพย์เป็นจำนวนมาก
เดี๋ยว ผมพาไปเบิ่งอีกฟากฝั่งหนึ่งนะครับเป็นรถ
สิ่งอื่นใดที่
ปิกอัพครับ
เจ้าของงานนะครับหลายๆท่านที่จัดวันนี้นะครับ
นี่ครับก็มาหลายคันอยู่
ที่ท่านมาร่วมนะครับ ก็ขอให้ท่านนั้นมีความสุขความเจริญนะครับปรารถนาสิ่งใด
คนหลายครับพี่น้องคนหลายบักคักเลยมื้อ
ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เดี๋ยว
ให้ได้เงินเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับสาธุครับสาธุขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
พาไปเบิ่งฝั่งปิกอัพก่อนแล้วก็จั่งสิกลับมาฟังตอนเขาเจ้า เล่นสดนะครับลองซาวด์โชว์ครับโชว์เสียงกัน
ครับช่วง
รถแห่ไอคิวนะครับ ส่งตัวแทนมารับกระเป๋าด้วยนะครับ
อันนี้เรามา ฟังปิกอัพนะครับนี่ครับเป็นรถปิกอัพกระบะครับ
มีไหม อยู่ไหม รถแห่ไอคิวทางอำเภอนาว่านะครับ
คันนี้เป็นรถแห่ AK ครับจากอำเภอพังโคนนะครับ ตู้ที่ใส่ก็เป็น BV 18นะครับหน้า6หลัง6ครับ BV น็อตซาวด์ ครับ
รถแห่ไอคิวครับ
พลังที่ใส่ก็น่าจะเป็นวาเทคแหละครับนี่ครับ
รถแห่ไอคิวนะครับ ไอคิว
ผมคิดว่าหรอวะ <laughs> ยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งครับ ต่อเองนะครับนี่ครับโครงรถเพิ่นเฮ็ดเอาเองครับ สวยงามอยู่ที่พี่น้อง อันนี้รถแห่เพชรพลอยครับรถแห่เพชรพลอย
ครับ
เพื่อเจริญศิลป์ครับ
ท่านต่อไปรับกระเป๋านะครับ
นี่เพิ่นก็เฮ็ดเองคือกันครับ
ท่านต่อไปท่านรับกระเป๋า
โครงแห่
รถแห่เอา
คันครับรถแห่สุวรรณซาวครับ
ไม่ใช่นะครับเป็นผู้ร่วมงานนะครับนายสุดใจวิบุญนะครับที่ลงทะเบียนร่วมงานนะครับรับกระเป๋าด้วยครับผู้ร่วมงานนะครับ
สุวรรณซาว
มีสิทธิ์รับรางวัลทุกท่านนะครับนะที่เข้า
นี่รถแห่โฟกซองมิวสิกครับนี่ตู้ BV Not Sound คือกันครับ
ร่วมงานลงทะเบียนวันนี้นะครับ ท่านต่อไป
มาร่วมบุญร่วม
รางวัลต่อไปเป็นไม้นะฮะ
กุศลนำกันครับหาเงินสร้างโดมโรงเรียนครับ รายได้ทั้งหมดเพิ่นเฮ็ด
นายวีรศักดิ์
สมทบทุนสร้าง
มูลชาตินะครับ
โดมโรงเรียนครับรถแห่ MK ครับ
ผมขออนุญาตรับแทนนะครับ
MK Audio
วีรศักดิ์มูลชาติ เป็นไม้นะครับ อันนี้นะครับ
ข้อมูลแต่ละคันอาจผมสิบ่
ลงทะเบียนนะครับขอสมทบทุนให้กับโรงเรียนอีก
แม่นปานใดเด้อครับเด้อเพราะว่าผม <laughs> เพิ่งมาฮอดคือกันครับยังบ่ทันได้สอบถามหรือคุยกับเจ้าของรถเพิ่นจักคันเลยครับนี่ครับมาหลอยถ่ายก่อนครับ
รวมทั้งหมดเป็นเงิน 4,000 บาทนะครับขอเสียงตบมือให้ท่านนะครับเกียรติละท่านผู้ดอกครับ
นี่รถแห่ IQ ครับนี่ถ่าย
ต่อไปนะครับ
สวยงามครับอันนี้รถแห่ศักดิ์ชาววังครับผม
ต่อไปเป็นกระเป๋านะครับ
ไอ้ไส้อยู่
รถแห่ทองคำนะครับทองคำลักซี่นะครับรับกระเป๋า
กับบ้านนี้เลยครับผมเจ้าภาพนี่ครับ ของพี่ศักดิ์ชาววังครับตู้ที่ใส่ก็เป็น
รถแห่ทองคำนะฮะ รุ่นไหนนะครับ
โบวี่21นะครับดอกกิบครับ
รับกระเป๋านะครับ
พาวเวอร์วาเทคครับ อันนี้โครงรถเพิ่นก็ต่อมาจากอู่พรพิมลหนองเรือครับขอนแก่นครับ
ต่อไปเป็นกระเป๋า
เปลี่ยนสีมาอย่างสวยงามครับ ผมพาไปเบื้องด้านหน้าครับ
ท่านต่อไปรับกระเป๋านะฮะเป็น Sound Entertainment นะฮะร่
ด้านหน้าครับ
วมงานผู้ร่วมงานนะ
คลิปลงยูทูบจะบากัน
ใครสังกัด Sound Entertainment นะครับ มีไหม Sound Entertainment นะครับ รับกระเป๋าด้วยครับ Sound Entertainment นะครับ
ได้ครับผม ครับ
ท่านต่อไปนะครับ เป็นรางวัล Sound Entertainment อยู่ไหมครับ
นี่ด้านหน้าของแต่ละคันครับ ครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปไว้นะครับเด้อ
ต่อไปนะครับรถแห่ไบไลท์ออดิโอนะครับรับกระเป๋านะครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับ
ครับ เหลืออีกชิ้นหนึ่งนะฮะ เหลืออีกชิ้นหนึ่ง
มาส่งตู้อยู่นี่ครับว่าไงครับ
สองรางวัลนะครับ สองรางวัลใช่ไหม
มีเนี่ยครับ
ผมจะให้ผอ.หยิบนะครับเพราะว่าเหลือรางวัลสุดท้ายแล้วอาสวัสดีบ่าวโทนนะเพิ่งแกนะครับ FC ทาง เจริญศิลป์นะครับ อ่ะต่อไปท่านที่จะได้รับไม้
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ นี่ครับขออนุญาตถ่ายรูปลง YouTube ไว้เลยครับ
แต่มีสองท่านนะครับให้ผอ.จับครับ
กินมาได้ครับกินมาได้ครับ
จับแยก
มาได้ครับขับรถทางไกลครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่เจ้าของรถเพชรพ้อยครับ
รถแห่ไพวันนะครับ รถแห่ไพวันนะครับ รถแห่ไพวันไม่มานะครับ ผมขออนุญาต สละสิทธิ์ได้ไหมได้ไหมครับท่านปาคำครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเดี๋ยวพบ
ได้ไหมครับ
คลิปต่อไปครับเดี๋ยวลองเสียงให้ฟังครับ
เพราะว่ามันมีคนอีกเจ้าหนึ่งได้ไหมป๋า เห็นสมควรไหม โอเคนะครับ เพราะว่ารถแห่ไพวันไม่ได้มานะครับเราก็จะขออนุญาต สละสิทธิ์ให้กับ รถแห่อีเหลืองพามวลนะครับทางนิคมน้ำมูลนะครับนะฮะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับ